สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องยอดรักหมอลำพาทำ มื้อนี้ยอดรักสิพา มาร้องเพลงครับ อยู่ว่างๆครับช่วงนี้ก็เลย หัดร้องเพลงเล่นๆไปครับฝากเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อที่กำลัง อ่าช่วงกักตัวช่วงโควิดช่วงนี้ครับ อดเอาอีกจักหน่อยครับจักหน่อยก็วัคซีนก็สิเข้ามาในประเทศไทยแล้ว ก็จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งกำลังใจนะครับเด้อให้ผ่านพ้นวิกฤต ช่วงนี้ไปได้ครับจั่งใดเราก็ต้องผ่านไปนำกันให้ได้ครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอาเพลงเพลงนี้มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ มีชื่อว่าโรคซึมเหล้าครับว่างๆก็เลยเอามา cover เล่นๆลองเบิ่งครับ อ่ะมาฟังกันเลยครับ เปิดคาราโอเกะจากโทรศัพท์น้องทีมครับอีกเครื่องหนึ่ง มีงบ เอาตามงบครับเอาตามงบเอาเล่นๆไปก่อนครับช่วงนี้อ่ะมาฟังกันครับมาฟังกัน ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้อง search หาคำว่าจั่งใด บ่อยากเหลือเศษซากความฮักให้อุกอั่งคาอยู่ในหัวใจต้องเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมเจ้าได้ สักที สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ไห สิให้นอนฮ้องไห้ ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิตกว่าสิมม คืนแห่งความเหงา จนอ้ายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นญ้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิสิหายใจให้มมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ สิให้เมาดีกรีไปอีกกี่ไห สิให้นอนฮ้องไห้ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตน ชีวิตกว่าสิมม คืนแห่งความเหงา จนอ้ายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิ สิหายใจให้มมคืนนี้ คันบ่มีดีกรี จนอ้ายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีฮอดสมาธิ สิหายใจให้มมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ ย้อนอ้ายเมาดีกรีก็เลยกลายเป็นโรคซึมเหล้า อ่าจบแล้วครับจบลงไปแล้ว กับเพลง โรคซึมเหล้าครับ จังใด ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยอดรักหมอลำพาทำเนี่ยนะครับเด้อ กะเฮ็ดไป ช่วงนี้ครับก็เฮ็ดเฮ็ดเล่นๆไปครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีห้องอัดห้องอิหยังคือคือเพิ่นเนาะ ห้องอัดของเฮาก็สิเป็นห้องนอนแหน่ เป็นบรรยากาศธรรมชาติรอบข้างแหน่ที่เฮาเฮ็ดกัน เสียงก็อาจจะบ่ดีส่ำห้องอัดที่มันมีคุณภาพดีๆของเพิ่นเนาะครับเนาะ เฮาก็ตามมีตามเกิดสตูดิโอครับ เฮ็ดไปตามกำลังเฮามีครับ พอได้คลายเครียดครับ จั่งใดอย่าลืมฝาก อย่าลืมมันพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ ฝากแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ